ยินดีต้อนรับสู่เกม Alice Closet ครับ วันนี้พี่มอลลี่พามาดู นะคะว่าพี่ได้ทรงผมของเลเวล 50 มาแล้วอ่ะ ก็เลยเอามาโชว์อ่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เอามาโชว์ให้แบบทุกคนแบบเอ้ย เกมนี้มันมีความน่ารักนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราส่งอลิสออกไปทำงานนะคะ เราก็จะได้ทรงผมนะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยพา เราดูที่รายละเอียดเขาอะค่ะ ถ้าเกิดว่ารายละเอียดเขาครบ 50 เห็นปะ ถ้าเลเวลอลิสตัวเนี้ย อย่างมาร์กาเร็ตเนี่ย ครบ 50 นะคะ เขาก็จะให้ทรงผมเมื่อกี้ที่พี่ เอามาให้ดู นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เขาก็จะให้เป็น ทรงผมทรงสตรอเบอรี่ นะครับ นี่ ต่อไปเลเวล 60อะพี่จะกลับมานะคะ กลับมาทำ คลิปอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันจะครบชุดแล้วไง แต่ว่าวันนี้ขอโชว์ทรงผมก่อนนะคะ ว่าทรงผมมันน่ารักอะสวย ก็เลย อ่ะมาโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวมาร์กาเร็ต ถ้ารายละเอียดรางวัลก็คือ จะได้ตัวนี้มาครับผม นี่เห็นป้าชุดสวยมากเลย ต้องเลเวล 60 ก่อนนะ อ่ะ ใครตามพี่มอลลี่มาเล่นนะครับ ก็ ถึงไหนกันแล้วเอ่ย คือตอนนี้พี่มอลลี่อ่ะไม่ เรียกว่าอะไรนะ เนื่องจากพี่สะสมตุ๊กตาเยอะใช่ไหม แล้วก็พี่ก็เลยไม่ได้เติมตัว VIP ประจำเดือนนะคะ ที่มันเป็นแคมเปญน่ะ ตัวนี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้เติมไง ตัวผ่านรายเดือนนะคะ เพราะว่าพี่มีกรอบรูปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราส่งน้องอลิสออกไปนะคะ นี่ เนี่ย เห็นปะ มันจะได้ตัว เขาเรียกว่าอะไรกรอบรูปนะคะ แต่เราต้องครบ 300 ก่อนนะ วันนี้พี่เอามาให้ดูไง ว่าถ้าเกิดเราส่งน้องอลิสออกไปเนี่ย ครบ 300 ครั้งนะคะ เราจะได้กรอบรูปอันนี้โดยที่สวยมากเลยนะ กรอบรูปอันเนี้ย แล้วก็ ถ้าเกิดเราแข่งในการ์เด้นชนะนะคะ ก็จะได้พวกกรอบรูปแบบ ของผู้ชนะ พวกแฟชั่นโชว์อะค่ะ นะคะ ตอนนี้เป็นป่าอัน ของพูดนะคะ พี่เพิ่งลงแข่งเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้าเกมมานะคะ เมื่อกี้พี่เพิ่งลง เนื่องจากว่าพี่ยังหาชุดที่มันเป็นสีเขียวๆเงี้ยไม่ค่อยได้ไง ก็เลยเฮ้ยมันลำบากอะ แล้วก็ส่วนแขก VIP อ่ะ ตอนนี้พี่ก็แบบยังได้ไม่ครบนะคะ ชุดตัวเนี้ยคือพี่ยังไม่ได้ตัวรองเท้าอ่ะ ตอนนี้เลเวล 24 ถ้าพี่เรียกอีก 4 ครั้ง ถ้าพี่เรียก มาพี่ก็จะได้รองเท้าแล้วไง แล้วตอนนี้เราก็จะขาดแค่ตัว พวก accessory พวกนี้ค่ะ โอ้โห ไม่แค่นะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่พี่อยากได้ Alice Apple น่ะ เอ้ย ไม่ใช่ Alice ดิ อันนี้มันเป็นชื่ออะไรอะลูกค้าคนเนี้ย คือมันคล้ายๆกับ Alice Apple ในเกม Ragnarok อะค่ะ ถ้าใครแบบเล่นเกม Ragnarok 1อะจะรู้จักแก้มแดงใช่ป่ะ ที่ต้องเอาผ้ากันเปื้อนของ Alice ไปแลก 50 อันน่ะ โอ้เอ้ย 100 อัน 100 ชิ้น แล้วไปแลกมานะคะ ซึ่งมัน สาวหวานสาวน่ารักจะต้องมีสิ่งที่คู่กันกับสาวทุกคนที่เป็นสาวน่ารักคืออะไรบ้าง 1จะต้องมีแก้มแดงใช่ไหมคะ แก้มแบบอมชมพู สองจะต้องมีโบติดผม 3ต้องมีชุดแบบแนว Sweet Lolita ก็คือชุดแนวลูกไม้แล้วก็ย้วยๆหน่อย น่ารักน่ารักใช่ไหมคะ แล้วก็ ต้องมีตุ๊กตาคู่ใจ ต้องมีของใช้ที่เป็นของน่ารัก นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Baby Star Shy Bike หรือว่า My Melody Sanrio นะคะ หรือว่าของคิคุอโนเนะทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องมีใช่ไหม เพราะงั้น มันก็คือ สิ่งที่สำคัญนะคะ Alice Apple <laughs> ไล่ยาวมาเลยนะ แต่คือความสำคัญเห็นว่ามันจะต้องมีแก้มสีชมพูหรือไม่สีพีชหน่อยๆนะคะ เพื่อความสวยงามนะ มันไม่มีไม่ได้นะ อ่ะ ตอนนี้พี่ยังเหลือเนื้อที่เพื่อนอยู่นะคะ มีเพื่อนสนิทพี่มอลลี่ประมาณ 40 คน เพราะงั้นใครจะ add เพื่อนพี่มอลลี่ add มาเลยนะคะ ตอนนี้พี่มีเพื่อนอยู่ 47 คน พี่ยังมีเนื้อที่ว่างอยู่นะคะ โอ้ถ้าใครอยากจะมาเป็นเพื่อนพี่มอลลี่ก็ add มานะคะ หรือว่าทิ้งข้อความไปข้างใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะ add กลับไป เนาะ โอเค ก็มาเล่นด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ มีคน add เพิ่มมา โอเค ก็ลอง add มานะคะ แล้วก็ทิ้งข้อความ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูตัวนี้ก่อน นี่คือเพชรพรีเมียมที่เข้ามาในวันนี้นะ ซึ่งมันก็ สำหรับคนที่เป็นแนวแบบแนวเอลฟ์อะนะคะ ถ้าเกิด ใครชอบแนวปากเขาแล้วก็เป็นพูดอย่างเงี้ย ก็คือตัวเนี้ยโอเค นะ มันก็จะมีแบบ สีเขียว แต่คือมันไม่ใช่สไตล์ของพี่มอลลี่ไง คือชอบทรงผมอย่างเดียวอะคือชอบสีผมอย่างเดียวที่เป็นสีชมพูนะคะ นอกนั้นเฉยๆอะไม่เท่าไหร่ไง อันนี้มันจะออกไม่เหมือนกันนะ นี่อันนี้จะออกแนวแบบสว่างกว่าตัวนี้นะคะ นี่จะเข้มกว่าเห็นไหมทรงผม เขาก็พัฒนาเกมคล้ายๆกับเกม Line Play ที่พี่มอลลี่เล่นเหมือนกันนะ เขาจะแบบค่อยๆใช้เศษสีอ่ะ เขาเรียกว่าใช้แบบ color ต่างๆเนี่ย ทำให้มันแบบสวยอ่ะ คือไล่สีอ่ะ สีเขียวอ่อน สีเขียวเขียวเข้มอะไรแบบเนี้ยค่ะ โอ้ ถ้าใครชอบก็ลองดูนะ แต่คือมันตัว VIP ที่มันเป็นกาชาของประจำเดือนมีนาคมอ่ะ มันเป็นหงส์อ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่สไตล์ของพี่มอลลี่ค่ะ นะคะ มันสง่างามเกินไป ถ้าแบบสไตล์ของพี่มอลลี่จะต้องเป็นแนวแบบชุดลูกกวาดอย่างเงี้ย ชุดลูกอม ชุด candy นะคะ แล้วก็แบบพวกชุด Sweet Lolita ทั้งหลายอ่ะ มันถึงจะเหมาะสมกับพี่มอลลี่ ต้องเป็นแบบประมาณชุดอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่เอาให้ดู นะคะ ว่าสไตล์ของพี่มอลลี่คือแบบ ชอบแบบไหน แล้วก็ค้างเรียบร้อย งอ เกมค้าง ก็ตามนั้นแหละ ก็ตาม Sweet Lolita นะ โอ้ขี้เกียจอัดใหม่แล้ว ก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะ มันก็ จะเป็นแนวแบบ เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ อยู่ๆก็ค้าง แนว Sweet Lolita จะเป็นชุดแบบแนวแบบ สีชมพูใช่ไหม แล้วก็เป็นไม่เป็นไร ลูกไม้ก็จะเป็นลูกกวาด ลูกหมี ท้องฟ้าสวยงาม ขนม อะไรเงี้ย พวกคัพเค้ก ดอกกุหลาบ ดอกไม้ นะคะ แล้วก็มีโบ แบบเป็นโบหวานๆน่ะ อันเนี้ยมันถึงจะเหมาะสมใช่ป่ะ ค้างเลยอะ ก็ตามนั้นแหละ แล้วลองไปดูแล้วกันนะ วันนี้พี่แค่เอามาให้ดูว่าพี่ได้ทรงผมมาแล้วในเลเวล50 เดี๋ยวเลเวล60 พี่กลับมาทำคลิปใหม่ นะคะ โอเคไหม วันนี้ก็เอาแค่ไปแค่นี้แล้วกันนะ <laughs> โอเค อย่าลืมแอดเพื่อนมาจ้ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้า